สดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันในหมวดชีวิตประจำวันนะคะ ครูเก๋มีกิจกรรมที่สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ วันนี้เป็นศิลปะการเย็บนะคะ วันนี้เราจะเริ่มใช้เข็มค่ะเด็กๆนะคะ เข็มนี้มีความแหลมมากเลย เวลาเด็กๆใช้เด็กๆต้องระวังนะคะ แต่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราเคยเรียนในห้องเรียนมาบ้างแล้วนะคะลูก ค่ะ เรามาเย็บกันเลยค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ของเรานะคะเด็กๆ วันนี้ก็จะมีเข็มค่ะนะคะ อาจจะมีตุ๊กตาตัวเล็กๆนะคะ หรือหมอนเล็กๆนะคะ ไว้ปักเข็มนะคะ กันเข็มหล่นนะคะเด็กๆ แล้วก็มีด้ายสีสวยๆ วันนี้ครูเก๋ใช้เป็นสีเหลืองค่ะ ที่สำคัญมีกระดาษนะคะ สีขาวเลยนะคะเด็กๆ เป็นขีดประมาณ1เซนนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการร้อยด้ายค่ะเด็กๆ หรือว่าเขาเรียกสนเข็มค่ะ เด็กๆที่ร้อยไม่ได้เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ร้อยให้ก่อนนะคะ นี่คือด้ายค่ะเด็กๆ นี่คือด้ายของเรานะคะ เข็มของเราจะมีรูค่ะเด็กๆ รูเล็กๆนะคะ เด็กๆอาจจะใช้เข็มอันใหญ่นะคะ มันจะมีอันใหญ่กว่านี้นะ ครูเก๋ใช้เป็นอันเล็กนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ครูเก๋ร้อยเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เข็มก็ได้ร้อยอยู่ในที่เดียวกันแล้วนะคะเด็กๆเราจะผูกปลายด้ายค่ะ ชุบ นี่ค่ะ ปลายด้ายของเราก็จะมี ม้วนปมๆนะคะ กันเข็มหลุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ จึ๊บ เข็มของเรานะคะ เริ่มจากเราจะ แทงขึ้นก่อนนะ จึ๊บ นี่ค่ะ เวลาดึงนะคะ ดึงออกจากตัวนะคะ เด็กจะดึงเข้าตัวนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะปักเข็มลงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ เราได้หนึ่งเส้นแล้วค่ะลูก ต่อไปเราจะปักเข็มขึ้นบนนี้ค่ะลูก ชึบ แล้วปักเข็มลงค่ะ จุ๊บ แรกๆเด็กๆก็อาจจะเกิดความพันนะคะ ด้ายอาจจะพันกันเนาะ เราค่อยๆฝึกนะคะ เราจะแทงเข็มขึ้นมาค่ะ ระวังนิ้วตัวเองนะคะ แทงเข็มลงปึ๊บ ต่อไปค่ะ แทงเข็มขึ้นมาข้างบนลูก จับกระดาษให้ตึงนะคะ แทงลงปึ๊บ อ้าวแทงขึ้นค่ะผลนี้เลยนะคะ แรกๆนะคะเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เจาะรูตรงนี้ให้ได้นะคะตรงที่ครูเก๋แทงเข็มขึ้นมานะคะ เจาะรูเพื่อให้เด็ก ได้ใช้ แรงกดน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็กดลงไปชึบตรงนี้ก็ใช้คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้ ในการเจาะรูนำร่องได้ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเส้นตรงเหมือนรอยปะเลยนะคะ เขาเรียกว่าการเงานะคะเด็กๆ ศิลปะการเย็บนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆต้องเก็บเข็มนะคะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าเข็มหล่นไปอยู่ที่พื้นเราจะมองไม่เห็นเลยนะคะอาจจะเหยียบได้นะคะ วันนี้ เราก็ได้ศิลปะการเย็บค่ะเด็กๆเป็นกิจกรรมที่ไม่ยากเลยแต่เด็กๆต้องใช้สมาธินะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ วันนี้เราได้ทั้งกล้ามเนื้อมือและตานะคะที่ประสานสัมพันธ์กันมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ